จากเสียงตอบรับของ dealer นะคะ ที่เข้ามาร่วมธุรกิจกับเราเป็นจำนวนมากค่ะ เราอยากสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับธุรกิจของเรานะคะ ให้กับ dealer ได้ทราบถึงความมั่นคงนะคะ และความยั่งยืนของธุรกิจค่ะ เราไม่ใช่ธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม หรือแชร์ลูกโซ่ค่ะ ซิมปันสุขเป็นซิมมือถือ โดยคลื่นฟิลเทเลคอมนะคะ บนโครงข่าย ที โอ ที ที่มีความมั่นคงของประเทศไทยค่ะ เราได้รับใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายจากกสทชค่ะ โดยนำแพลตฟอร์มนะคะแบบดิจิตอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพื่อมาช่วย dealer นะคะในการทำการตลาด โดยที่ dealer ไม่จำเป็นต้องลงทุนสร้างร้านค่ะ และไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้าใดๆเลยค่ะ ดังนั้นเราทุ่มงบการตลาดนะคะ เพื่อให้ dealer สามารถช่วยเราขยายตลาดนะคะ ได้อย่างเต็มที่และมีศักยภาพค่ะ โดยบริษัทตั้งงบการตลาดไว้ที่ สองร้อย ล้านบาทนะคะ โดยนะคะ เป้าหมายปีนี้นะคะ เราจะขยายตลาดอยู่ที่ หนึ่ง ล้าน dealer ค่ะ นั่นหมายความว่าบริษัทจะมี หนึ่ง ล้านหมายเลขค่ะ คิดง่ายๆนะคะ ค่าเฉลี่ยในการใช้งานค่ะ หนึ่ง หมายเลขอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ใน หนึ่ง เดือนนะคะ บริษัทจะมีรายได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาทค่ะ หรือใน หนึ่ง ปีนะคะ เท่ากับ สามพัน ล้านบาท แต่นั่นยังไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดของเราค่ะ บริษัทนะคะ ได้ขยายนะคะ รายได้ของบริษัทต่อไปก็คือจะมีการขายเบอร์มือถือนะคะ เบอร์มงคล เบอร์สวย รวมถึงการขายประกันรายได้จากการเติมเงินที่จะทยอยเข้ามาในอนาคตค่ะ ดังนั้นตลอดโครงการที่ท่านอยู่กับเรานะคะ บริษัทสามารถทำกำไรได้จากรายได้ที่แท้จริงนะคะ มากกว่า สามพัน ล้านบาทค่ะ วันนี้นะคะ บริษัทเชิญท่านมาร่วมธุรกิจกับเรา โดยที่ไม่มีความเสี่ยงค่ะนะคะ ลงทุนกับธุรกิจที่เป็นจริงนะคะ มีรายได้จริงนะคะ และมีอยู่จริงค่ะ มาถึงตอนนี้แล้วคุณพร้อมหรือยังคะที่จะมาร่วมธุรกิจกับซิมปันสุข ที่ไม่มีคำว่าขาดทุนค่ะ มีแต่คำว่ากำไรนะคะ เรามาเติบโตพร้อมกันอย่างมั่นคงนะคะ และยั่งยืนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ add ไลน์มาได้เลยค่ะ